สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ สาม กับ หนึ่ง ตัวรองก็คือ เก้า กับ เจ็ด นะคะ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า ห้า เก้า หนึ่ง นะคะ จับคู่ก็ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เนาะ เอาง่ายๆสั้นๆดีนะ ต่อไปเป็นจีนบ่าย ตัวเด่นก็คือ หก กับ แปด ตัวรองก็คือ สี่ กับ สอง นะคะ หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก แปด หก เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด แปด จับคู่ก็ สอง หก หก สอง สอง แปด แปด สอง สอง สี่ สี่ สอง สี่ แปด แปด สี่ แปด หก หก แปด นะ สามตัวก็ หก แปด ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก สี่ สี่ แปด สอง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมบ่ายกับเช้ามาซื้อด้วยกันเด้อ สี่ตัวกับสี่ตัวนะเนาะ จับคู่ซื้อ ง่ายดีไม่ต้องเปลืองเงินนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ